55ประมาณนี้ สวัสดีที่วงชวลิตกุลครับเป็นมหาลัย ของเอกชนเนาะ มื้อนี้มีภารกิจมาวัดตัวเด็กน้อยนักศึกษาเนาะ ก็เปิดเทอมเปิดเรียนใหม่ก็ หาชุดหาเครื่องแบบ ใส่ประจำคณะสาขาเจ้าของเนาะ มหาลัยวงชวลิต กุลก็เป็นอีกมหาลัยหนึ่งครับที่เป็นลูกค้าพันธมิตร ที่ว่าตัดเสียเช่า ใส่เข้าห้องแลบประจำเนาะก็ได้ทุกปีปีนี้ มาวัดตัวที่มหาลัยครับแต่ว่าทุกปีเขาจะไปไว้ที่ร้านเนี่ย เพราะว่ามันลมเย็นดีมีต้นมะขามต้นเอียงเนี่ยบรรยากาศลานจอดรถนี่ พื้นที่ก็กว้างนะ เนี่ย นี่เป็นสนามบอลสนาม วอลเลย์บอลคุณก็เป็นสนามบอล นี่ บรรยากาศร่มเย็นนี่ต้นมะขามใบอ่อนๆรัวๆนะ ต้มใส่ไก่นะสุดนั้นนะคือไปเขื่อน นี่มะขามอ่อนต้มใส่เอื้องต้มใส่ไก่ จอดรถตรงนี้ครับ วันนี้จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ว่า อร่อย ของ ก๋วยเตี๋ยวแม่นิ่มพี่น้องที่ว่ามีสาขาหลายสาขาเนาะอันนี้เป็นสาขาที่4เนาะ พาไปกินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆพี่น้อง บรรยากาศที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแม่นิ่มครับนี่ในร้านตอนนี้สั่งเป็น บะหมี่แห้ง เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับจะยออะไรเพิ่ม กับหมูสเต็ก บรรยากาศในร้านคนหลายไปน้องแซ่บนะร้านนี้
กำลังเที่ยงพอดี
ตอนเที่ยงคนเยอะ
เยอะ
ตอนนี้ก็จะเป็นลานจอดรถข้างหน้านี่อย่างกว้างเลย นั่นแหละพอดีเลย
เอากล้องหน้านี่บ่กล้องหลัง
กล้องหลัง นี่กล้องหน้ากล้องหน้าป่ะอันนั้นมัน
กล้องหน้า อันนี้กล้องหน้า
เอาเรียกพูดไม่จะกว้างกว่าเด็ ฟังหนึ่งเรื่องกล้องหลังกล้องหน้า
อันนี้กล้องหน้า
อร่อยมาก
เปิดไมค์ก็เลย
ก็มีเครื่องเคียงเลยนะ หัวหอม แตงกวา พริก แซ่บ มันหอมมันพอดีเลย หิว หิวจัดมาก
ไม้ละ7 บาท
ที่ว่าของมากินแกมนะ
ไม้ละเท่าไหร่
ไม่เก็ตบาท
ไม้7 บาทแล้ว
มันก็ปรุงเลยดีเนาะ หอม นัว
นี่เราเอาเด็ก
บะหมี่50 บาท พิเศษ55
แกใส่
บะหมี่2ก้อน 55บะหมี่อะไร2ก้อนเกี๊ยว60แสดงชุดของฉัน60
บะหมี่เกี๊ยว
บาทได้ไหม เพิ่มต้มยำบวก5 บาท
ไม่ใช่บะหมี่เกี๊ยวแกบอกบะหมี่เกี๊ยว
ที่นี่เขามีเช็คอิน ถ่ายรูปรีวิวให้ก็มีลดส่วนลดนะครับ
เจ๊กิน
เนี่ย ลด5% เลยนะพอนี้พี่น้องเอ้ยเจ๊จิต
<laughs> ก็จริงมันก็ดีนะดิ อันนี้มันเป็นมันๆไหม อะไรปะ
ไม่เคยเป็น เฮ้ยตะเกียบทำไมยาวแล้ว โอ้เขา ยังเนียมอยู่ร้อนๆนะอ๋อ
เอาใส่นี่หน่อย เลยเนี่ย
ร้อนๆอยู่ ข้าวจะอยู่ท้องแล้ว
อืม
มาแล้ว นี่น้ำจิ้มยังแซ่บไปหน่อยมันนัวมันเป็นมันทั่วเนาะ
ใส่ใส่ถั่ว
เนาะ ยังไง
ถนนอะไร ร้านเขาอยู่ติดตรงไหนคะ ถนนอะไร
ติดถนนมิตรภาพ
ร้าน
กว่า ข้าวร้อนๆ
เขาไม่ปรุง ปรุงไหมปรุง
ถ้าว่าแห้งๆนะมันเข้าดี เส้นบ่ติดกันเลย น้ำส้มสัก2 ช้อนไหม อะไรนะเอียง
เขาใส่มาแล้ว
เป็นหมูอะไรหมู
มันเป็นเหมือนหมูตุ๋นหรือห
อะไรวะหมูตุ๋นเหรอ
มูย่างนี่เหรอคะ
เนี่ย
หมูย่างนะหรืออบ
โอ้โห น่ากินเชียว อร่อยพี่น้อง กินข้าวหรือก๋วยเตี๋ยว อือหือ อือหือ
นั้นแหละคิดว่า สูตรทางร้านเขาเหรอ
อือหือ
เขามีหลายสาขา อันนี้สาขาเท่าไหร่ สาขา4เต็ม
อือหือ โอ้มันแบกขายวะ ได้แบกขายวะ ประมาณ56 55ประมาณนี้
คือว่าราคายังใหญ่อยู่
อืม
นี่หมองนางบหลังหลายจ้ะ
อืมมันนัวมันเข้มข้น อย่างเงี้ย
อืมไม่ใช่เรื่อง
เห็นไหม อย่างนี้เลย อืม
มันไม่หวานมากนะ
อืม อืม อร่อยแค่ว่า อืม กินพอดี ผู้สาวยังไม่ดีผู้สาว อืม บ่เหลือหอนห้อยพี่น้องเลย <laughs> ยังไม่ลิ้น ลองก่อนดูได้เอาปะ
บ่ไหวมันก็โดด
ว่า
กินเขาก่อนแล้ว แล้วแกไม่ให้กินไงอยู่เนี่ย เกี่ยงทุกอย่างครับพี่น้อง เกี่ยงตับ เกี่ยงหมดต้นกิน
นะครับ เดี๋ยวเอาส่วนลด5%เนี่ยมาถ่ายรูป
อืม ร้าน บรรยากาศร้าน
ร้าน แม่นิ่ม4ครับเป็นก๋วยเตี๋ยว อะไร
ก๋วยเตี๋ยวแม่นิ่ม
เขาเรียกก๋วยเตี๋ยวอะไรนะเป็นก๋วยเตี๋ยวแม่นิ่มนะเป็นสูตรของแม่นิ่มเอง ที่โคราชนี่ก็มีหลายสาขาเหมือนกันนะแต่นี่สาขาที่4แล้วก็สาขา ที่1ที่2ที่ไหน ในโคราชไหม
เป็นสาขา5อยู่ตรงบิ๊กซี
เหรอเปิดใหม่ใช่ไหม
เป็นสาขา2ที่เราไปตรงถนน
โอ้ ใช่ใช่ใช่เห็นหลายที่ครับไม่รู้สาขาไหนเป็นสาขาไหนลองหากินดูแล้วกันในโคราช ตรงนี้ริมถนน มิตรภาพ ขาเข้าก่อนจะถึงเซ็นทรัลนิดเดียว มีคนเยอะทั้งวันเนี่ย นอกจากจะมีก๋วยเตี๋ยวก็มีหมูสะเต๊ะแล้วก็ เกาหลงเกาเหลามีหมดนะ
เมนูก็เยอะนะของหวานก็มีเยอะ
มีของหวานด้วย
ขนมหวานเริ่มต้นที่25 บาท
หมูเต้นี่เด็ดขาดมาก กินก็ของแรงๆเราเรียกเขาเลย ชุดละ70 บาทใช่ไหม70 บาทกับ100
ชุดใหญ่ 140 20 ไม้ขายเป็น
10 ไม้ถึง20 ไม้ ชุดเล็กชุดใหญ่
อร่อยจริง